ทรงพระเจริญ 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 ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยาวนาน และในตอนนี้นะคะ ในหลวงและพระราชินีก็เสด็จพระราชดำเนินนะคะ มาถึงพระราชวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะจากตอนนี้นะคะ เดี๋ยวท่านก็จะเข้าไปทำพิธีในพระราชวังนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ แล้วก็จะส่งเสด็จกันนะคะ ในระหว่างนี้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เรานะคะ รอคอยพระองค์ท่านนะคะ เสร็จจากการรับเสด็จนะคะ ก็จะมีการร้องเพลงถวายพระพรนะคะ พร้อมกับจุดเทียนนะคะ เหมือนเดิมกับที่ เคยทำไปเมื่อ EP ก่อนนะคะ แต่เมื่อ EP ก่อนนะคะทำใน YouTube Short นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่บรรยากาศนั้นกันนะคะ หลังจากที่ในหลวงพระราชินีนะคะ เสด็จถึงพระราชวังหรือวัดพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการเปิดถนนให้กลับมามีรถวิ่งดังเดิมนะคะ